สวัสดีครับ ผมพระกินศรีวงศ์พาทุกท่านมาพบกับรายการโคก หนอง นาพาสนุก วันนี้ผมอยู่ที่แปลงโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคก หนอง นาพอชอำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี จะมีความน่าสนใจน่าสนุกอย่างไร เชิญไปรับชมและติดตามได้เลยครับ
ชอบอีสานมาก
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่นายนะครับ เจ้าของค่ายมวยเกียรติภัทรพันธ์
เรื่องค่ายมวยผมก็เป็นนักมวยเก่าที่มาจัดสรรค่ายมวยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพบ้างสนใจเรื่องการทำไร่ทำนาทางอำเภอเขามีโครงการมาให้ของโคก หนอง นาโมเดลก็เลยสมัครไปด้วยกันครับผม
น้องๆที่เป็นนักมวยนะครับเราได้มาร่วมกิจกรรมของเรานะครับ เห็นว่ามีความประทับใจนะครับ แล้วก็สนใจในแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็ได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้
ไปปลูกต้นมะม่วงบ้างมะละกอบ้างแล้วก็ต้นไม้ทุกชนิดครับที่ทำให้ร่มรื่นสวยงามแล้วก็ห่มฟางด้วยครับที่ว่าพาชาวต่างชาติไปไปเรียนรู้แล้วเขาก็ชอบเรื่องบรรยากาศ
อืม
ของโคก หนอง นาโมเดลของเรามากครับผม
ก็เป็นแนวพระราชดำรินะครับที่ต่างชาติหลายๆชาติเลยน้อมนำไปปฏิบัติ
ครับ ครับ
บะมัวชอบมาก
I feel very happy in Thailand. I've, I have been here for seven years now. I've been living in Isan, in Sisaket and Ubon Ratchathani, and I really like it. I, I like the atmosphere and the friendliness of Thai people, and the weather as well is much better than Scotland. Yeah, I learned about the Khok Nong Na program with Kiat Patarapan Muay Thai Gym, and after that I have learned a lot more about the previous king's uh, self-sufficiency economy and how it can help develop the communities in Thailand, and it really helps stabilize and help the communities tackle critical challenges in these small communities. And without the self-sufficiency economy,
ครับสำหรับโคกหนองนาของอำเภอดอนมดแดงนะครับตอนนี้เราได้มาแล้วสามสิบแปดแปลงนะครับทั้งหมดอยู่ในตำบลคำไฮใหญ่ แล้วก็ มีจุดหนึ่งที่เป็นจุดพิเศษที่สุดก็คือจุดที่เรายืนอยู่นี้นะครับซึ่งเป็น ค่ายมวยนะครับก็ครูมวยมีที่ดินอยู่ท่านก็เลยเข้าร่วมโครงการแล้วก็เราก็ทำโคกหนองนาให้กับท่านนะครับแล้วก็ ค่ายมวยแห่งนี้ครับมี ลูกศิษย์จากต่างประเทศนะครับชาวต่างชาติมาเป็นนักมวยอยู่ที่นี่หลายท่านนะครับก็วันนี้ได้มาร่วมฝึกซ้อมกับทางนักมวยของคุณครูเราได้ชวนชาวต่างชาตินะครับมาเห็นกิจกรรมในเรื่องของการทำเอามือสามัคคีนะครับเราก็ให้ชาวต่างชาติมา ดำนานะครับมา ทอดแหนะครับปลูกต้นไม้ห่มดินก็เป็นสิ่งที่ ชาวต่างชาติชอบมากนะครับคือประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าภาคภูมิใจนะครับที่ศิลปะมวยไทยของเราเนี่ยได้ถ่ายทอดไปสู่ชาวต่างชาติแล้วเนี่ยนะครับยังมีโคกหนองนาโมเดลที่เรา ได้ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและก็การเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับชาวต่างชาติก็รู้สึกชื่นชม
อนาคตพี่นาย อยากจะให้พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นอย่างไรครับ ทั้งค่ายมวย แล้วก็รวมถึงแปลงโคกหนองนาที่อยู่ด้วยกันนะครับ
โอ้ผมอยากทำโคกหนองนาตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวของอำเภอดอนมดแดงและ บ้านที่อยู่ใกล้เคียง แล้วก็ให้ชาวต่างชาติแล้วก็จะทำเป็นบ้านเล็กๆให้เขาอยู่มาดูมันพักผ่อนด้วยครับผม
ผมก็คาดหวังว่านะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยเนาะ
ทราบ
ชาวต่างชาตินะครับก็จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้
ครับ ครับ
นะครับ ทั้งวิชามวยไทย
ครับ
รวมถึงโครงการโคกหนองนาโมเดล
ศิลปะมวยไทย โคกนาโมเดลครับผม
นะครับของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยแห่งนี้นะครับซึ่งก็เรียกว่าโกอินเตอร์แล้วกันเนาะ
ครับ
ทั้งเรื่องของมวยไทยทั้งเรื่องของโคกหนองนาขอขอบคุณพี่นายแล้วก็น้องๆทีมงานนักมวยของพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณมากครับพี่นายครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ